สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้หาเลาะอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เดินทางมาที่ฮอดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาหาเลาะเบิงงัวงามนะครับฟาร์มต่างๆนำหมู่บ้าน สายพันธุ์พัฒนานะครับมื้อนี้เดินทางมาฮอดสถานที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องทักทายผู้ดูแลฟาร์มก่อน สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับผม
ชื่อหยังครับ
ผมโลดครับ
ครับ บ้าน ตำบล อำเภอครับ
บ้านโนนทองครับ ตำบลไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ กาฬสินธุ์ เลี้ยงงัวหลายปีแล้ววะท่าน
เลี้ยงงัวประมาณสัก 3 ปีครับ 3 ปี 4 ปีแล้วครับ ประมาณ
3 ปี
ครับ
ส่วนมากเนี่ยเป็นงัวลูกคอกหรือเป็นงัวที่ซื้อมา
ก็ที่แรกก็เริ่มต้นก็ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็ผสมแล้วก็เก็บลูกเก็บเต้าครับแล้วก็ต่อยอดเรื่อยๆ
โอ้
เรื่อยๆ
ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ
ในคอกตอนนี้มีจักโตครับทั้งหมด
18 ตัวครับ
ป๊าด
18 ตัว
แสดงว่าบ่ได้ขายจักเทื่อ
บ่ได้ขายครับ ใน 3 ปี 4 ปีนี้ก็คือแบบเฮ็ดแบบ
บีดออกมาเรื่อยๆ
ออกมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เอาลูกเอาเต้าครับ
อ๋อ ส่วนมากสิขายเฉพาะงัวผู้กันบ่
แม่นครับ
เพราะว่าอยู่ในนี่ผมบ่เห็นงัวผู้งัวเถิกจักโตเลย
งัวผู้จะขายครับ จะขายอย่างเดียวครับ แต่เก็บแค่ตัวเมียไว้ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไว้เอาลูกเอาเต้าครับ
ครับ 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 เอามาเว้าตัวนี้นี่ ตัวแม่บอกตัวนี้ลาวเป็นสายใดท่าน
ตัวนี้แม่นี่เป็นลูก CY ครับ
ลูก CY
ครับ
ลาวได้ลูกจักโตแล้ว
จนลูกที่ได้ลูกสองตัวแล้ว และที่นี่ขึ้นอีกเทื่อนึงแล้วครับ ก็เลยผสมไปแล้ว แต่ว่าแต่ติด
บ่ทันผ่านรอบ
แม่นครับ
ผสมตัวใดครับบัดนี้
ตัวนี้ผมผสม 31 ครับ
โอ้ FK31 KF31
ครับผม KF31 ครับ
โอ้
แม่นี่สูงนะครับ ใหญ่
แม่นี่ 160 บ่ท่านนี่
163 แล้วครับ
163 พี่น้องครับ
160 บวกครับ
คักเลยนะครับ ตัวนี้ครับพี่น้องมัก มีราคาบ่
กะงัวในคอกมีทุกตัวครับ
มีทุกตัว
มาคุยในฟาร์มดีกว่าครับ
แมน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  เอาย่างเบิ่งตัวนั้นท่านบัดนี้ เบิ่งตัวนั้น
ครับ
ตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้เป็นสายใด
ตัวนี้แม่เป็น KF31 ครับ
แม่เป็น KF31 ลูกบัด
ครับ ลูกเป็นลูกไอ้วีโก้ 2 ล้านครับ
วีโก้ 2 ล้าน สารคาม ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ตัวเมีย
ตัวเมียครับ ตัวเมียเบิดครับ
ป๊าด แดงจนแสบตา
นางดี ปัดโธ่ เนี่ยนางดีครับตัวนี้
เนาะ สีดี สีดี ได้จักเดือนท่าน
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก ประมาณงัวประมาณ 5-6 เดือนครับ
5-6 เดือน
เพราะว่าบ่ได้เอาใบมานำเบิ่งนำครับ แต่สีดีครับ เนื้อนางดี
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
ป๊าด เนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ เอา ยังมาเบิ่งตัวนี้บาดนี้ ตัวนี้ท่าน ตัวนี้บาดนี้ ตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้เฮาบาดนี้
ตัวไหนครับ
นี่ นี่ แม่นี่ แม่น้อย
ตัวนี้ลูก CY ครับ
ลูก CY
ครับ ตัวนี้ลูก CY
CY ทั้งคู่บ่
ตัวนี้เป็น F2 ครับ
ตัวนี้ F2
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่ใหญ่ๆนะครับ
โอ้ แม่ใหญ่แถวไทยตอนแรก
แม่นครับ
โอ้
ตัวนี้ลูก 31
KF31
ครับผม
ปัดโธ่ เดือนได้จักเดือนนี่
งัวตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณสักน่าจะ10ถึง10เดือนครับ10เดือนประมาณ
10 เดือนเนาะ
ครับ
ทั้งคู่เลยเนาะ
ครับประมาณนี้
สีดีนะครับ สไตล์ KF กับสีบ่สีจัดเนาะ
ครับ
แต่ว่าหนังสีดี เนื้อสีดี
แม่นครับ
โครงสร้างสีใหญ่นะครับ นี่คือสไตล์ KF อันนี้ก็เปิดคันได้ราคา
ได้แล้วครับ เปิดครับ เปิดทุกตัวให้อยากให้มาเบิ่งเอาในฟาร์มครับ
มาเบิ่งเอา
ครับ
เอามาเว้าตัวนี้บาดนี้
โอ้ย
มีงัวสามขา พี่น้องเห็นบ่นั่น ผมมองว่าผมตะลึงเลยงัวตัวนี้มันย่างได้จังไดผมพี่น้องเงือดบ่เนาะมันเป็นลูกตัวใดก็ท่าน
ตัวนี้เป็นแม่ลูกกระทบครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ส่วนตัวเขาจะเป็นลูก KF31 ครับ
โอ้เกิดขึ้นมาเป็นจังซี่เลย
ครับ เกิดมาก็มีสามขา
ปล่อยหาอยู่หากินบ่มีปัญหา
บ่มีหาบ่แลนขามทงนะครับ
เออเดี๋ยวใส่ซีแล้วบ่ล่ะนี่
ไอตัวนี้บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่ซีแล้ว
บ่ได้ใส่ครับเห็นก็สงสารครับสงสาร
เบิ่ง เนาะเนาะ
ผู้ใดมาเห็นก็สงสารครับ
โอ้ยผู้ใดเห็นก็สงสาร
มันมีสี่ขาแต่อีกขาหนึ่งมันบ่ค่อยสมบูรณ์
แม่นครับแม่นพี่น้อง
เป็นตะเลือตนครับ
มันเป็นติ่งนี่เห็นบ่นั่นบ่มีปัญหาหยังดอกมันเป็นติ่งนั่นเห็นบ่โอ้มีฮอดเล็บ
ครับ
นั่นเห็นบ่เออ
มีเล็บมีหยังเบิดครับ
เอาอย่ามาพี่ท่านบาดนี้เขาเบิ่งตัวนี้บาดเฮา
อ๋อ
เอาเบิ่งมาเบิ่งชุดนี้มาเบิ่งชุดนี้ปะโถชุดแดงคักบาดพี่น้องคุณ
อ๋อ
คักบ่
ชุดนี้ชุดนี้
เอาว่าชุดนี้ว่าชุดนี้ตัวนี้บัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกไอตัวนี้ลูก CY ครับ
ครับตัวแม่ลูก CY
ครับไอตัวนี้เป็นลูก CY F2 ครับ
F2 แล้ว
ครับ
อายุตอนนี้2 ปีแล้วบ่ครับ
หนาตัวนี้ประมาณ2 ปีแล้วครับ
มันท้องบ่ครับนี่
ไอผสมแล้วครับ ผสมแล้ว
ผสมตัวใด
ตัวนี้ผมผสมใส่31ครับ
KF31 ไว้นะครับ นี่นี่
ส่วนมากผมจะใส่31กับวีโก้แล้ว
แมนวิโก้2 ล้าน
ครับ
อ่ะตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็น KF31 ครับ
KF31
อันนั้นแม่ครับผม
โอ้นั่นบ่แม่แล้วทางหลังนั่นบ่
แม่นครับแม่
ป๊าดลูกกับแม่คือกันยกดี เขาข้อดีพุ่นล่ะ เห็นบ่พุ่นล่ะป๊าดแม่แหงเขาข้อดีครับอันนี้เป็นน้องเราเป็นบ่ครับตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้น้องครับ แต่
อ๋อโบดโบด
ตัวนี้
ให้ลูกโบดทุกตัวเลย
ตัวนี้อยากหลอดหน่อยๆครับ
แมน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 
เพราะว่ามัน
ขาดน้ำเลี้ยง
แม่นครับ แม่
เลี้ยง
แม่บ่ค่อยสมบูรณ์น้ำแน่ตอนนั้นครับ
พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยเหลือเบิ่งซอยผมเดี๋ยวผมแดงยิ่งขึ้นผู้หลังซื้อครับ
โลดครับ
ซื้อโลดท่านโลดเนาะ
ครับหรือว่าซุ้มชอไพโรดครับ
อ๋อชอไพโรดมีฟาร์มไก่ตีพร้อมอยู่นี่
แม่นครับเฮ็ดฟาร์มไก่ตีทั้งครับ
ไก่ตีนี่เฮาเอาไว้ทาตีหรือไว้จำหน่ายนำ
ไก่ตีทั้งชนแล้วก็ขายครับทำทุกอย่างครับ
สายใดครับส่วนมาก
ส่วนมากผมจะเล่นไก่บ่ครับ ถ้าไก่จะเป็นพม่าง่อนญี่ปุ่น
โอ้
แล้วครับ แล้วก็เล่นปลากอยสายสโลหลังก็มีครับ
อยู่ตอนนี้มีผสมไว้
ตอนนี้ผสมไว้หลายครับ
พร้อมจำหน่ายมีบ่
มีครับ
โอ้ พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ เซียนไก่ตีเฮานี่
ครับ
ส่วนมากเซียนไก่ตีกับเซียนควายเซียนงัวนี่สิมักไก่ตีคือกันบ่เด้
แม่นครับ
มักมวยมักไก่ตีไปจังซั่น
แม่นครับ
เนาะ ผมไปพ้อว่าเอา
แม่น
มื้อนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยโรจน์นะครับ ที่ให้โอกาสนายฮ้อยพาเลาะพร้อมเอฟซีได้เบิ่งกันทั่วประเทศ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่างัวค่าไก่ตีก็ได้เป็นแสนเป็นล้านเด้อท่านเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ